คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคค่ะก็กราบสวัสดีนะคะมิตรรักแฟนเกมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเจ๊แคร์กับเจ๊ขวัญนะอ้าววันนี้เรามากันในเกม Ganesha fortune อีกแล้ว เออ หรือเกมพระพิฆเนศของเรานะจ๊ะทุกคน โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็ไปเล่นกันเลยนะอ่ะทุกคนอาจรู้จักกันดีกับเกมนี้นะคะ ว่าเป็นเกมที่แจกหนักมากๆทุกคน เออ มาดูว่าวันนี้มันจะแจกสมคำรับลือหรือเปล่านะ วันนี้เราพกทุนมาที่ หนึ่งพัน บาทนะ กับ bet ห้าสิบ บาทนะจ๊ะ โอเคไปกันโลด อื้อหือโดดดีตั้งแต่แรก <laughs> เออ ค่ายเกมที่เจ๊ขวัญเล่นนะคะ เป็นค่ายเกมของ พี จี Soft หรือ พี จี Slot นะจ๊ะ อ่า ใครสนใจอยากทดลองเล่นเกมก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะคะ อ่า เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่แนะนำเลยนะจ๊ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันทุกครั้งด้วยเด้อ เออ โอ้โหสวยดอกนี้ ห้าร้อยหกสิบสอง บาท เผลอแป๊บเดียวยังไงแตกรัวมากแม่ ยังไงก็โอ้โห ดอกนี้ ห้าร้อยยี่สิบห้า บาท โอ้ย ยังไม่ได้เข้าฟรีสปงสปินเลยนะ เออ นี่มันอะไรกันครับเนี่ย อืม big win ไปเลย หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด บาท เฮ้ย พระเจ้า นี่มันอะไรกันครับเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห สุดยอดมากเลยค่ะท่านผู้ชม อืม อ่ะ เริ่มเบาแล้วนะ อืม เกมพระพิฆเนศนะคะ ไม่เคยทำให้เราผิดหวังสักครั้งนะคะ เออ กานิชาของเรา เออ มา bet ร้อยหน่อยเป็นไง มันจะโอเคอะเปล่า สักสิบครั้งนะ เดี๋ยวหมดตูดนะ เฮ้ย สวยเจ้าหญิงลง โอ้โห ดอกนี้ไม่มีพลาด เก้าร้อย ยังไงก่อน โอ้ย สวย เจ้าชาย เดียวนะ เฮ้ย ใจหายใจฟั่มนะ โอ้โห ดอกเมื่อกี้ถ้าลงนะ บอกเลยนะ กลับบ้านเลยทีเดียวนะ เออ ยังไงก่อน เออ หวังเล็กๆน้อยๆอีกสักหน่อยนะ เออ มา bet สองร้อยหมุนมือซะหน่อย อ่า ประลองความกล้านะทุกคน <laughs> เออ เอาเซ่ก็มาดิครับ ยังไงก่อน free spin ต้องเข้าแล้วไหม scatter ต้องลงแล้วไหม ยังเหลือ ยังเหลืออีกสามช่อง ไม่ลง มาสองช่องสุดท้าย เออ มาแบบๆแล้วยังไงก่อน โอ้โห ไม่ลง ช่องสุดท้ายขอร้อง ขอร้องนะลูกนะได้ลงมา ลงจนได้เป็นสองร้อยนี่มันอะไรกันเนี่ย <coughs> โอ้ย ตาย ให้ถึงกับสำลักเลยทีเดียว เออ ความสุขมันล้นออกปากนะทุกคน ยังไง เกือบเข้าสแกตอีก ยังไงก่อน เอ้ย สามดอกสุดท้าย อะไรทำไมไม่แตกสักดอกละลูก เฮ้ย ต้องแปดดอกนะ เฮ้ย มันเป็นไปได้เหรอ โอ้โห ดอกเดียว หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ยังไง โอ้โห ไม่ไหลต่อนะ โอ้โห ทุกคนลองคิดสภาพถ้ามันแตกตั้งแต่ตอนแรกก็คือมันได้เยอะมาก อันนี้อะไร หนึ่งพันห้าร้อยสาม โอเค ไม่ว่ากัน เท่านี้ก็พอใจ <laughs> เออ ไม่ไปต่อละ เออ เซ็งว่ะ โอเค วันนี้มา หนึ่งพัน บาท รับไปหนึ่ง อ่า รับไป สองพันเจ็ดร้อยสิบสอง บาทนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเด็กขวัญด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายจ้า จุ๊บ